ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงที่สองของวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายอีกแล้วครับตามคาดจริงๆครับ Official เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเมื่อทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับทีมแชมป์เก่าไทยลีกเจ็ดสมัยครับได้เปิดตัวคว้าตัวทางด้านฮาริส วูคิดครับศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติสโลวีเนียเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการในเลกที่สองเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เลยครับโดยสำหรับทางด้านดาวเตะวัยสามสิบปีนั้นครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรเลยครับย้ายมาจากสโมสรของทางด้านริเยกาครับทีมในลีกสูงสุดของโครเอเชียโดยผู้นั้นต้นสังกัดซีซั่นล่าสุดครับเล่นทุกรายการไปทั้งหมดสิบสองนัดยิงไปสี่ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งที่รังช้างอารีนาและจะสวมเสื้อหมายเลขสิบเก้าครับที่เป็นเบอร์เก่าของทางด้านชาวเช็คสุภโชคสารชาติครับที่ย้ายไปอยู่กับสโมสรคอนซาเรซัปโปโรโดยสัญญาห้าปีด้วยกันเลยครับและสำหรับทางด้านฮาริส วูคิดนั้นครับเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในอังกฤษคาร์ดิฟซิตี้และทางด้านกวางโจวเรนเจอร์ในสกอตแลนด์วีแกนเบนฟอร์ดซิตี้ เอฟซีทเวนเต้และสโมสรเลอันซาราโกซาในลีกสเปนเลยครับและส่วนในนามทีมชาตินั้นครับได้ติดทีมชาติสโลวีเนียครับตั้งแต่ ยู สิบห้า ปีครับเรียงมาเลยครับ ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด และชุดใหญ่ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาลงเล่นไป สิบสอง นัดยิงไป ห้า ประตูและล่าสุดครับก็คว้ารางวัลดาวซัลโวยูฟ่าเนชั่นลีกกลุ่ม สี่ ครับโดยการยิงไปถึง สี่ ประตูด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับมีเข้าก็ต้องมีออกเลยครับเป็นทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ครับเมื่อล่าสุดครับได้ปล่อยตัวทางด้านบันดากาเมื่อล่าสุดกับทางด้านชลบุรี เอฟซีครับได้ปิดจ็อบยืมตัวทางด้านบันดากาขันในรับลุ้นแชมป์ไทยลีกในซีซั่นนี้เลยครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซีนั้นครับรองจ่าฝูงในศึกไทยลีกครับได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวทางด้านดิเอโก้ บันดากาประกันหลังทีมชาติฟิลิปปินส์ครับเข้ามาเป็นแนวรับคนใหม่โดยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นหลังจากทีมแกร่งจากย่านภาคตะวันออกครับต้องการแนวรับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยยกระดับให้กับทีมเพื่อที่จะให้แข็งแกร่งมากขึ้นในช่วงเลกที่สองนั่นเองเลยครับโดยทั้งนี้ครับการย้ายเข้ามาร่วมทีมชลบุรี ยู ที เอ Stadium ของกองหลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ครับถือเป็นนักเตะโควต้าอาเซียนคนที่สี่เลยครับต่อจากเพื่อนร่วมชาติฟิลิปปินส์อย่างทางด้านเจสซี่แครนแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีซอมินตุนกองหลังวัย สามสิบ ปีอดีตทีมชาติเมียนมาและทางด้านฟาอิกเจฟฟี่โบเกียครับในรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวบรูไนอีกด้วยเลยครับ และสำหรับทางด้านดิเอโก้ บันดากานั้นครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยครับเคยอยู่ในทีมเยาวชนของทางด้านราคอนยาเรอันบายาโดริดและทางด้านเลบันเต้ครับก่อนจะพเนจรไปหลายสโมสรในลีกสเปนทั้งทางด้านเอ็นเดเซรวมถึงในต่างแดนครับได้แก่ทางด้าน เอส เจ เค เซนายอนในลีกของทางด้านฟินแลนด์บิโตเวียบิโตสครับในลีกของทางด้านโปแลนด์และสโมสรล่าสุดครับก็คือทางด้านโลโคโมทีฟคาเคนในลีกของทางด้านอุซเบกิสถานครับก่อนจะย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทางด้านชลบุรี เอฟซีครับก็ดึงตัวมาโดยการยืมตัวเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาฟังเหตุผลการที่ทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดไม่ปล่อยแข้งไปช่วยทีมชาติกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตนี้แหละครับได้ออกมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของทัพแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดทีมอันดับที่สี่ครับของตารางในศึกไทยลีกหลังลงแข่งไปแล้วสิบห้านัดในช่วงเลกแรกเก็บไปได้ถึงยี่สิบแปดแต้มจากผลงานชนะแปดเสมอไปสี่แพ้ไปสามครับตามหลังจ่าฝูงอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันแหละครับ และโดยล่าสุดเลยครับทางด้านวิทมาครับกุนซือใหญ่ของทีมครับก็ได้นำลูกทีมกลับมาฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับหลังปล่อยพักไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะเร่งแก้ไขข้อผิดพลาดตลอดช่วงเลกแรกในการเตรียมความพร้อมครับก่อนที่ช่วงเลกที่สองจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในช่วงของเลกที่สองวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสามนั่นเองเลยครับและทั้งนี้ครับแข้งเทพครับที่ไม่ได้ปล่อยนักเตะไปรับใช้ทีมชาติชุดใหญ่ครับในการแข่งขันฟุตบอลของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิเรกทีครับสองพันยี่สิบสองระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมจนถึงวันที่สิบหกมกราคมแต่อย่างใดเนื่องจากไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ครับและที่สำคัญครับเฮดโค้ชชาวออสเตรเลียต้องการปรับทีมขนาดใหญ่ครับเพื่อโอกาสในการกลับมามีลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้อีกครั้งนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับแข้งเทพจะมีคะแนนต่ำหลังปราสาทสายฟ้าในไทยลีกค่อนข้างที่จะเยอะครับแต่พวกเขายังอยู่ในเส้นทางฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการครับไม่ว่าจะเป็นช้างเอฟเอครับและลีโวดีครับที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับและสำหรับแบงค็อกยูไนเต็ดนั้นครับก็จะกลับมาลงแข่งขันเกมแรกในช่วงลีกที่สองครับโดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ เอฟซีที่สนามทรูสเตเดียมส่วนวันและเวลาแข่งขันครับทางฝ่ายจัดจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้งในเร็วๆนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเรามาอัปเดตความพร้อมของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านมาโน่ โพลกิ้งออกมาโพสต์ซึ้งเลยครับการป้องกันแชมป์ยี่สิบสี่แข้งคุณภาพคับแก้วอีกด้วยแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านทีมชาติไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ครับและเดินหน้าทำการฝึกซ้อมภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพลกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมครับชาวบราซิลล่าสุดครับเจ้าตัวครับก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลส่วนตัวของตัวเองครับสำหรับเป้าหมายในทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยครับชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเลยครับว่าพวกเราครับจะทำมันไปให้ได้ด้วยกันด้วยความเป็นผู้นำที่ถูกต้องทัศนคติที่ถูกต้องและด้วยแฟนบอลที่หนุนหลังเราจะป้องกันแชมป์ไม่ได้มันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมครับและผมมีความสุขภูมิใจที่ได้เป็นโค้ชให้กับนักเตะคุณภาพทั้งยี่สิบสี่คนและเราจะสู้จนถึงที่สุดเพื่อประเทศไทยแหละครับและสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนั้นครับอย่างที่บอกไปครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบแรกครับจะประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับก็จะต้องออกไปเยือนทีมชาติบรูไนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับก็จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับก็จะออกไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซียและวันที่ สอง มกราคมครับปิดท้ายในบ้านพบกับทีมชาติกัมพูชาเลยครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่สถิติของทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดากันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอท คอม ได้ออกมาเปิดเผยผลงานหรือสถิติของทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดาครับกัปตันทีมของทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับเลกแรกก่อนที่จะลุยศึกของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิเล็กทีคัพ สองพันยี่สิบสอง ของทีมชาติไทยชุดใหญ่นั่นเองนะครับ และซึ่งโดยทั้งนี้ครับสถิติของทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์ แดงดากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นครับลงสนามไปทั้งหมด สิบหก นัด ลงทุกรายการครับไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นาที ยิงไปถึง สิบ ประตูทำไปอีก สอง แอสซิสต์โอกาสยิงครับไปถึง สามสิบสอง ครั้ง ผ่านบอลไปถึง ยี่สิบหกจุดเก้าสอง ครั้งต่อเกม ความแม่นยำครับถึง แปดสิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยเลยครับ และอย่างที่บอกไปครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นั้นครับทีมชาติไทยครับอยู่ในกลุ่ม เอ รวมกับทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมชาติกัมพูชา ทีมชาติบรูไนซึ่งจะแข่งขันกันมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบหก มกราคมครับโดยโปรแกรมการแข่งขันครับมาย้ำกันอีกครั้งครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับทีมชาติไทยก็จะพบกับทางด้านทีมชาติบรูไนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับทีมชาติไทยครับจะพบกับทางด้านทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียและวันที่ สอง มกราคมครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติกัมพูชาครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ